เนี่ย บอกนางเก็บกล่องโฟม ดูแกเทแผ่นโฟม แผ่นโฟมที่มาส่งของเมื่อกี้ บอกนางเก็บด้วยนะ แต่นางเก็บ รถใส่จ้า เอารถใส่กล่องจะส่งพัสดุไปไหนคะ ส่งไปไหนพัสดุอันนี้จะส่งไปไหน บอกเก็บโฟมใส่กล่อง ดันเอารถใส่กล่อง จะใส่ได้ไหม เอาฮึบฮึบ เอา ใส่ ใส่ได้ไหม ปิด ปิดได้ไหมทีนี้ อ่ะปิด อ่า ปิดได้แล้ว อ่ะปิดดูดิ ปิดฝา เอาคันนี้ใส่อีก เอา ใส่ได้คันเดียวครับ เอาอีกคันนึงออกสิ มันใส่ไม่ได้ มันเอาเอาออกคันนึง ดูนางทำ ใส่ ใส่สองคัน ปิดได้ไหม ปิดได้ไหมบัดทีนี้ ลองปิดฝาดู ปิดไม่ได้ ทำไง ใส่ไม่ได้ พอละ พอละ ใส่ไม่ได้ละ อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย มา บ๊ายบายก่อนเลย ไม่สนใจ เอาออกใช่